สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ 17 มิถุนายนนะครับผม เรางวดก่อนออก 4329 นะครับ3ตัวบนออก 329นะข้างล่างออก 43สำหรับเลขชุด 4 ตัว นะครับผมเด่นงวดนี้แอดแทนดึงเด่นนะครับ 2 7 ครับ มากับ0159 นะครับ2มา27ครับ20 21 25 29นะครับ ไม่เอา27 7นะครับผม7มานี่ ไม่ลงมาแล้ว70ครับ71 75 79นะครับผม70ตามหวยไทยไหม เราจะไปไทยไหมเพราะ ไทยจะมาลาวไหมเพราะเราไปไทยนะครับ29หลักร้อยนะครับ4ครับ104งวดนี้104นะครับ วันนี้ลาวพัฒนา104และขอเน้น 2ครับ420นะครับ421 425 429นะครับผม ล่างนะครับ27มาใส่24ครับแล้วก็ไป74นะครับสำหรับล่างเนาะ แทนขอเน้นไปที่74ล่างนะครับ74ล่างครับ ชุดบนนี่เนาะเน้นสุดเหรอ20ครับแล้วก็25 420ครับ425นะครับ ล่างเน้น74นะครับใส่ชุด4ตัวครับ7420กับ7425สำหรับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่17มิถุนายนนะครับ ประมาณนี้ครับขอให้โชคดีครับ